สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อชั่วโมงที่สองนะครับ ของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบอวัยวะของร่างกาย โดย นายสมชายชัยดิษฐ์ ในสาระการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบ อวัยวะของร่างกาย ทั้งหมดมีสามข้อ ในชั่วโมงที่หนึ่งเราได้เรียนไปแล้ว ในสาระการเรียนรู้ที่หนึ่งอวัยวะต่างๆของร่างกายและ ระบบประสาท วันนี้ เราจะมาต่อในชั่วโมงที่สอง เรื่องเกี่ยวกับ ระบบต่อมไร้ท่อกันนะครับ ระบบต่อมไร้ท่อ ระบบต่อมไร้ท่อ ต่อมไร้ท่อเป็นต่อมที่ทำหน้าที่สร้างสารประกอบอินทรีย์เคมีที่เรียกว่าฮอร์โมน ซึ่งมีความสำคัญ ต่อการดำรงชีวิตของคน ฮอร์โมนแต่ละชนิด ทำหน้าที่เฉพาะ และมีอิทธิพล การทำงานของอวัยวะในร่างกาย ต่อมไร้ท่อจึงมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตและ ควบคุมระบบต่างๆของร่างกายให้สมดุล ต่อมไร้ท่อในร่างกายของเรา มีองค์ประกอบและการทำงานดังนี้ ต่อมใต้สมองหรือต่อมพิทูอิทารี ทำหน้าที่ผลิต ฮอร์โมนต่างๆ เช่น ฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย ฮอร์โมนที่กระตุ้นต่อมไทรอยด์ ให้คนเรามีการพัฒนาและเจริญเติบโตได้อย่างปกติ ต่อมใต้สมองส่วนหน้า ต่อมใต้สมองส่วนหน้า เป็นต่อมขนาน ตั้งอยู่บริเวณใต้สมอง แบ่งเป็นสองส่วนคือ ต่อมใต้สมองส่วนหน้าและ ต่อมใต้สมองส่วนหลัง ต่อมใต้สมองส่วนหลัง ทำหน้าที่กักเก็บ และปล่อยฮอร์โมน ที่สร้างจากสมองส่วนไฮเปอร์ทาลามัสเช่นฮอร์โมนควบคุมความสมดุลของน้ำ สอง ต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์ เป็นต่อมไร้ท่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมการใช้พลังงาน ทั้งจากอาหารและออกซิเจน ที่เรียกว่า เมตาบอลิซึม เพื่อการเจริญเติบโต สาม ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์ทำหน้าที่ ผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการควบคุมปริมาณของแคลเซียมและ ฟอสฟอรัสในเลือด สี่ ต่อมไทมัส ต่อมไทมัส ตั้งอยู่บริเวณทรวงอก ผลิตฮอร์โมน ออกมาควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ห้า ต่อมไพเนียล ต่อมไพเนียล ทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโต ของต่อมเพศ ในช่วงก่อนวัยรุ่น สร้างฮอร์โมน เมลาโทนิน ที่เกี่ยวกับการรับรู้ กลางวันและกลางคืน หก ต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไต ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนและ กระบวนการเผาผลาญอาหารในร่างกาย ความสมดุลน้ำเกลือแร่ และการตอบสนองต่อความเครียด เจ็ด ต่อมที่อยู่ในตับอ่อน ทำหน้าที่ ผลิตฮอร์โมน ที่ควบคุมปริมาณน้ำตาลของร่างกาย แปด ต่อมเพศ ต่อมเพศ เป็นต่อมที่ทำหน้าที่ สร้างเซลล์เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ ต่อมเพศของผู้ชายคืออัณฑะ ต่อมเพศของผู้หญิง คือรังไข่ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นการดูแลรักษาระบบ ต่อมไร้ท่อ ข้อควรปฏิบัติมีดังนี้ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการโดยเฉพาะ ผักผลไม้ สอง ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว สาม งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะมีผลต่อการทำงานของระบบ ต่อมไร้ท่อ สี่ หลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อม ที่จะส่งผลต่อระบบ ต่อมไร้ท่อ ห้า พักผ่อนอย่างเพียงพอ หกถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน และ มีกิจกรรมนันทนาการที่เหมาะสม หก จัดการกับความเครียด เพราะความเครียด จะทำให้เกิดความผิดปกติของอวัยวะต่างๆได้ เจ็ด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย สัปดาห์ละสามวัน ครั้งละ สามสิบ นาที แปด สำรวจดูแลสุขภาพของตนเองอย่างต่อเนื่อง ระบบประสาทและ ระบบต่อมไร้ท่อ เป็นปัจจัยภายใน ที่มีอิทธิพล และ ความสำคัญต่อสุขภาพ การจัดการดูแลและบำรุงรักษา ระบบประสาทและระบบ ต่อมไร้ท่อ อย่างถูกต้องเหมาะสม จะทำให้อวัยวะของร่างกาย ภายใน ทุกระบบ ทำงานได้อย่างสมดุลและ มีประสิทธิภาพ จากการเรียนเรื่อง ต่อมไร้ท่อ ในชั่วโมงที่สองของวันนี้ เราจะพอสรุปกันได้ว่า ต่อมไร้ท่อ เป็นต่อมที่ทำหน้าที่สร้างสารประกอบอินทรีย์เคมีที่เรียกว่า ฮอร์โมน ต่อมไร้ท่อมีดังนี้ หนึ่ง ต่อมใต้สมอง แบ่งออกเป็นสองส่วน เป็นต่อมใต้สมองส่วนหน้า และต่อมใต้สมองส่วนหลัง สอง ต่อมไทรอยด์ สาม ต่อมพาราไทรอยด์ สี่ ต่อมไทมัส ห้า ต่อมไพเนียส หก ต่อมหมวกไต เจ็ด ต่อมที่อยู่ในตับอ่อน และ แปด ต่อมเพศ เมื่อนักเรียนศึกษาเรื่อง ต่อมไร้ท่อจบแล้ว ให้นักเรียนทำใบงานเรื่อง ระบบต่อมไร้ท่อ ให้นักเรียนอธิบายการทำหน้าที่ ของต่อมไร้ท่อ และ วิธีการ ดูแลรักษาระบบ ต่อมไร้ท่อ มาพอเข้าใจ ไม่น้อยกว่า แปด ข้อ